สวัสดีครับผม Dslrshop วันนี้ผมรีวิวไมค์ K ไนน์ นะครับ เป็นไมค์สำหรับโทรศัพท์ใช้ได้ทั้ง iPhone และ Android นะครับ จะมีอยู่ สอง แบบให้เลือกอ่าแล้วแต่ละแบบก็จะมีแบบไมค์หนึ่งตัวและไมค์สองตัว ที่ผมถืออยู่เนี่ยคือไมค์สองตัวนะครับผมตัวนี้อ่านี่คืออีกตัวหนึ่งคือตัวที่ที่คอผมเลยอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไง และเดี๋ยวสักครู่ผมจะพาไป test ด้านนอกที่มีเสียงรบกวนและดูว่าจะไมค์จะใช้ได้ระยะไกลขนาดไหนเดี๋ยวไปกันครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับบรรยากาศจริงนะครับ ก็คือตามถนนนะครับผมก็จะมีเสียงก่อสร้างเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถเสียงอะไรนะครับผมก็ไมค์สำหรับไมค์ตัวนี้ก็จะตัดเสียงรบกวนได้พอสมควรนะครับผมในระยะห่างผมกับตัวกล้องอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เมตรนะครับก็พอเพียงสำหรับการถ่ายงานทั่วๆไปเป็นการเดินตามถนนถ่ายงานต่างๆอ่าจะเคลื่อนไหวอะไร ตัวนี้สัญญาณก็ยังชัดอยู่นะครับผม
สำหรับในกล่องอุปกรณ์นะครับผมก็จะมี ตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบสองไมโครโฟนครับก็จะมีไมโครโฟนมาให้สองตัวนะครับผม นี่นะครับไมโครโฟนสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวรับมาให้หนึ่งตัวนะครับตัวรับเนี่ยก็แล้วแต่รุ่นนะครับผมถ้ารุ่นที่เป็น iPhone ก็จะเป็นสำหรับ iPhone โดยเฉพาะตัวนี้จะเป็นสำหรับ Type-C นะครับก็พวก Android อย่าง Samsung อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับผมแล้วก็มีสายชาร์จนะครับผมอ่า